สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างบ้านสร้างเมืองกัน เป็นเกมเล็กๆที่เราจะมีหน้าที่บริหาร เป็นเมืองของเรา ก็มาดูกันว่า จะ ทำยังไงให้เมืองเจริญรุ่งเรืองหรือว่าจะติดลบก็ไม่รู้ อันนี้มันมีเมืองหลายเมืองเลยนะคะ ก็จะมีแบบพวกว่าติดแม่น้ำติดทะเลสาบ มีแม่น้ำไหลผ่าน หรือว่าจะเป็นแค่ภูเขาอย่างเดียวเลย เราอะอยากได้บ้านแบบว่าติดทะเล เพราะฉะนั้นเราก็จะมาอยู่ในเมืองนี้ Mountain เมืองแห่งภูเขา ไปลุยกันเลย โอเค ก่อนอื่นเลย จะไปตั้งรกรากที่ไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะไปติดข้างบนเกินไปปะ ทางลงก็ยากด้วย มีตรงไหนอีกอะ ด้านนี้เอียงมาเลย อยากได้ริมแม่น้ำก่อน ตรงนี้ใกล้สุดแต่ก็ไม่ติดอยู่ดี เอาตรงนี้ดีไหม ถ้าขยายมาก็ ลง เขาเรียกอะไรอะลงชายหาดได้พอดี ถ้าจะสวยด้วย โอเค งั้นเอาตรงนี้แหละ ก่อนอื่นเลยควรจะสร้าง จุดกลางเมือง เราเอา ขอบขอบหน่อยดีกว่า เพราะว่าพอมันขยายแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้มีพื้นที่เนาะ เอาตรงแถวๆนี้แล้วกัน เย้ เริ่มแรก เราก็ควรจะสร้าง แคมป์คนงานปะ ให้เขาแบบว่าได้มีพื้นที่ในการทำงาน เอา ตรงนี้ แล้วก็ ลุย 3คนเข้าไปเลยนะครับ จากนั้น ทำอะไรอ่ะ แล้วก็ไปตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ เอาสักตรงนี้แล้วกัน มี น้ำให้เขาสักหน่อยเอาตรงนี้แล้วเนาะ มันคุมครอบคลุมดีอะ แล้วก็ ถ้าให้ตัดไม้เนี่ย เอาสัก ปาดไปเลยค่ะ ปาดไปให้หมดเลยค่ะ เคลียร์พื้นที่ค่ะ มี ถ้าตัดไม้เพื่อสำหรับทำงานแล้วก็ต้องมีพวกอาหารปะ อาหารอาหารอาหาร บูรี่ คือโหวิวโคตรดีอะ อ่ะเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ เอาใกล้ๆเบย คือเมืองที่คิดจะสร้างอะ จะพยายามให้มันแบบว่า <laughs> สมดุลที่สุด ไปค่ะลุง ตัดไม้สองชีวิต อ่า ตัดไม้แล้วก็ต้องมีหิน เอาสัก ตรงนี้แล้วกันใกล้ๆถ้าเรามีเบอร์รี่แล้ว ไม่ใช่ คือทำยังไงขายของได้ ก็ต้องมีแม่ค้าปะ อืม เอาสัก ตรงนี้เพราะว่า อยากได้ โหเขาขายไปได้ถึงไหนเนี่ยขึ้นไปถึงข้างบนเลยเหรอ เราสามารถซื้อเบอร์รี่ได้แล้วเพราะว่า เรามีต้นเบอร์รี่อยู่ข้างล่างแล้วเราก็จะมีคนไอ้นี่ด้วยคนเก็บดังนั้นหาคนขายจ้า อันเนี้ย ถ้าแปะตรงนี้ได้ปะบังหน้าร้านปะเอาไปไว้ด้านขวาก็ได้ ได้แล้วเนาะไอ้นี่ที่ก็เสร็จพอดี ถ้า อันนี้มีลุงสองคน อันนี้ หนึ่งคนก่อนละกัน เขาเท่เนาะ โอ้เดินน่ารัก เอ้ยฮ่าเท่อะ เขาเป็นแบบว่านักเก็บเบอร์รี่เป็นสายเกษตร อ้าว ลุง ไม่เก็บเบอร์รี่ให้หนูเหรอ อ๋อ ยังไม่ได้ สั่ง ให้ตายเถอะก็ว่าทำไมเขาไม่ทำงานกัน เริ่มสร้างบ่อน้ำแล้ว สร้างบ่อน้ำเสร็จหรือยัง เราอยากได้ที่เก็บของไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันติดหลังเขาดี น่าจะแบบไม่มีคนเดินผ่านเยอะ แปะเลยนะ ยังไงดีอะ ต้องมีแม่ค้าหนึ่งชีวิตป่ะ เสร็จแล้วก็ขายนี่แหละเบอร์รี่ ไป เดินไปค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว หาคนมาดูแลสต็อกหนึ่งคนกันดีกว่า คือเขาไม่ว่างกันเลยจ้ะแม่ <laughs> เอาออกคนหนึ่งเนาะ เอาใครออกดีอะ ให้เก็บเบอร์รี่ก่อนเลย เบอร์รี่ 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 แล้วก็เบอร์รี่ เก็บแต่เบอร์รี่นี่แหละ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย <laughs> เจ๊เขาจะได้ขายง่ายๆ คือเราควรสร้างที่แปรรูปเอาไว้ใกล้ๆหน่อย สักตรงนี้ พวกเขตริมผาไม่น่ามีคนแบบว่าเข้ามาทำใช่ปะ เอาสักน่าจะวางสักตรงนี้ เอาลงมาอีกนิด เออ ทำไมมันต้องไปติดข้างบนตลอดเวลาเลยฮะ เอาว่า ตรงนี้เสร็จแล้ว มาเลยหนึ่งคน เป็นแบบ ลงตัดไม้ โหแล้วดูวิวดิ เจ๋งอ่ะ อันนี้เราวางทางเข้าถูกทางปะทำไมมันไปโผล่อย่างนั้นนะ นี่ฮาเลยนะเนี่ย ถ้าแบบว่าวางทางเข้าผิดอ่ะ เราจะเจาะอย่างนี้กันจริงๆเดี๋ย เจาะแบบนี้เลยนะ คือพื้นที่มันติดทะเลอ่ะ มันต้องใช้อย่างคุ้มค่า คือเราไม่สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้ถูกปะ หรือว่าขึ้นได้วะ เอ๊ะ หรือว่าเราขึ้นได้ คือก็ไม่รู้ว่าบนนั้นจะสร้างอะไรดี อาจจะเป็นอนุสรณ์สถาน บ้าบอ โอ้โน ประตูทางเข้าอยู่ด้านนี้ งาผิดด้านจริงๆด้วย เออดีอ่ะ เพราะว่าโกดังมันอยู่ตรงนี้ พอคนเขาขนของมาวางปุ๊บ แม่ค้าก็สามารถเข้าไปหยิบได้เลย ทีมวิศวกรนี่ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย มีแบบเขียนแบบไว้ด้วยอ่ะ ตัดไม้เร็วเข้า ตัดเร็วเร็วตัดเร็วเร็ว เร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้ บอกแล้วว่าเร็วกว่านี้ เรื่องทำลายล้างนี่แบบ ขอให้บอกกันจริงๆ แม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีพื้นที่ก็เหอะแต่ว่า บ่อน้ำควร จะมี สักหน่อยไหม ถ้าตรงนี้มันจะอยู่ขอบนี้ ขอบนี้ งั้นเราก็วางให้เหลื่อมกันหน่อย แล้วแบบวิธีการสร้างของในป่าแก วิธีการสร้างของในป่า โอ๊ย เจ๊เขาทำลายต้นไม้ให้เรียบร้อยละ เอาชิดๆขอบก่อนนี้แหละ เพราะว่า ยังไม่มี เงินนะคะ อ่ะ เข้าจากด้านไหนเดียเข้าจากด้านหน้าก่อน มา ติด ขึ้นอีกนิดได้ไหม เอาสัก ประมาณนี้แล้วกัน เอ้ย เอาสักประมาณนี้เผื่อขยับขยายในอนาคต พอเนาะ พอก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ทำไมคนเราถึงทำหอระฆังก่อน <laughs> เธอ เรากะว่าหอระฆังอ่ะ มันต้องแบบอยู่กลางเมืองเลยเว้ย อยู่กลางเมืองเลย เออ คนเราสร้างประตูก่อนจริงๆด้วย เขาจะทำเสร็จใช่ไหม คือตอนเนี้ยมันยังมีทุกอย่าง เออเขาเรียกนะ มันมีทุกอย่างยกเว้นมีบ้าน แล้วก็ ที่เราสร้างโบสถ์ตรงเนี้ย เพราะว่า ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับหมู่บ้าน ข้างล่างเป็นที่สำหรับประมง ก็น่าจะ เลิศอยู่นะ หวังว่ามันจะแบบออกมาสวยอะ ทำไมถึงเดินเลียบเขากันนะ ไม่อยากรู้ อ๋อ แล้วเขาก็มาทางข้างหลังด้วย คือตรงเนี้ยเว้นสเปซได้ดีมาก เราต้องแบบหาอะไรสักอย่างที่ช่วยให้ พื้นที่นี้เป็นไปได้อย่างงดงามนะคะ แต่ซึ่งไม่ใช่บ้านแน่นอน <laughs> หรืออาจจะเป็นบ้านก็ได้ ดูอีกทีนึง ดูอีกทีนึง หรือว่าจะเป็นแบบพวกคลัง คือติดลบมากอะแม่ จริงๆเวลาสร้างเนี่ย เราควรเป็นห้องโถงก่อนปะ <laughs> แบบว่า โถงห้อง สร้างหน้าประตูแล้วก็ค่อยไปห้างหอระฆังอะ หอระฆังมันเสร็จยากอะสูงด้วย เอ๊ะหรือว่าเพราะว่าแบบมันสูงอะ เฮ้ยเสียงดี เอาเดือนละครั้งวีคละครั้ง วันละครั้ง ไม่เลย เอาวีคละครั้ง เสียง ก็ดีละ นี่แหละ เอาให้แสบหูกันไปข้างหนึ่ง ดูวิวดิ ถ้าแบบคนขึ้นมาตีอะ ซึ่งมันไม่น่ามีใครตี <laughs> ไก่เสร็จแล้ว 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 เอาละ มีคนเขาไปสร้างบ้านละหนึ่งตรงนี้ คือเขาสร้างบ้านกันแบบง่ายๆมากเลยเนาะ อันนี้คือทางเข้าหน้าบ้าน ไม่ ทางเข้าหน้าบ้าน หน้าบ้าน เดี๋ยว คุณพี่คะ คุณพี่เอาทางเข้ามาอยู่ด้านนี้ คุณพี่ แบบทุกบ้านจะมีตุ่มน้ำเป็นของตัวเองปะ ก็ดี นี่ขนาดคิดว่าเลือกพื้นที่มาดีแล้วเนี่ย บ้านกันแคบจัง เอาตรงนี้แหละเนาะ เมื่อกี้ยัง500อยู่เลยอ่ะ เอา500อีกนิด อีกนิด อีกนิดได้ไหม เย้ ทีนี้เราก็ ขยายบ้าน เอ้ย ขยายเมืองได้แล้วทุกคน ขยายเมืองกันเถอะ ไม่มีที่จะอยู่แล้ว เรากะว่าตรงนี้เป็นส่วนบ้าน บ้าน บ้าน แล้วก็ ปิดตรงนี้นะก่อน เรามี บ่อน้ำเล็กๆอันหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ เล็กๆอีกอันนึงสัก ขอบนี้ เพื่อที่อนาคตแบบ ขยาย แล้วมันจะ แบบมีคน โหบ้านขยายแล้วอะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ ลาของการเก็บของสักที แน่นอนว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ เราก็ เอาไว้ไม่ไกลกันหรอกค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นโซนเดียวกันเลยค่ะ ที่เอาติดไว้บนเขาเพราะว่ามันจะได้ไม่มีคนมายุ่ง บ้านนี้ต้องแบบ ดูดีมีคุณค่า เขาเดินมาจากไหนกันอะอ๋อโอ้อืม ว้าวาร์ปมาเหรอ เออดีนะเลือกตรงนี้แบบเขาไม่ต้องไปอ้อมเขาข้างบนปะ หรือว่าเขาจะเดินตัดอย่างนี้ไปเลย ไม่รู้อะ เฮ้ยพอแบบมีคนมาช่วยเราก็ดูดี ดิฉันคิดผิดที่แบบมาสร้างบนเขาจริงๆด้วย มีมั้ง มีมั้ง มั้งมั้งอยู่ไหน มั้ง พระวาซาน มาทำอะไรคะ My Lord the King ให้การช่วยเหลือใครดี King คุณนางชาวบ้านเหรอแน่นอนว่า ชาวบ้านสิคะ คือเพิ่งสังเกตว่าตัวละครแบบว่าตาถลึงมากอะ ยังไงก็ต้องซื้อขาย มันไม่พอ เรากำลังคิดว่า เราควรแบบ เอาของกินมาไว้ตรงนี้สักอันเว้ย ต้องมีของกินสักอันหนึ่งอะเพราะว่า ดูเห็นปะพื้นที่โดยรอบอะคือมันก็ซ้อนทับกันอยู่แต่ ดูดิ มันก็จะตรงนี้ได้เลยไง ไม่ต้องเดินไปถึงตรงนู้น เผื่อเขาอยู่บ้านกันเหงาๆตรงนี้ก็แบบ จะได้มีอะไรกิน แล้วไหนๆเราก็มีตังค์ประมาณหนึ่งแล้วเราก็ควรตกแต่งร้านป่ะ มันจะไม่ได้ไปรกบ้านเขาใช่ไหม ใช่ปะ ใช่เดเปล่า50แต่ว่าเราต้องมีป้ายสักอันนึง โอเค แล้วก็คุณป้าท่านนี้ก็ควรมีเหมือนกัน เอาสีแดงนี่แหละเข้ากับพื้นหลังดี แล้วก็ ตอกไปเลยค่ะ ปกติเนี่ยมันอาจจะต้องปีนขึ้นนะ แต่ว่า <laughs> พอเอามาไว้ตรงเขาเนี่ย แน่นเลยค่ะ ก็ก้มๆเงยๆเอาหน่อยแล้วกันนะ ยังไงก็ไม่สู้บ้านนี้หรอก บ้านนี้นี่แบบว่า ก้มแล้วก้มอีกก้มจนแบบเราสามารถแอบดูข้างในได้ปะ ไม่ได้ด้วย อ่ะไอ้ยาดูดิ พอแบบว่าเอาของมาวางปุ๊บอะแน่นปั๊บเลยอะ ทีนี้ก็จะ ง่ายขึ้นละปะ คือเขาไปอ้อมข้างหลังอีกละ อันนั้นเขาไปไหนอีกเนี่ย อ๋อโฮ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  เออ เสร็จแล้ว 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 แล้วก็หาคนขายคนหนึ่ง ทีนี้บ้านหลังนี้ก็จะแบบอิ่มหมีพีมันเพราะว่า เธอมีร้านเป็นของตัวเอง เนี่ยเห็นปะพอบอกว่าซื้อของเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าบ้านได้เลยมันดีมาก ในที่สุดคนไอ้นี่ได้ทำงานแล้ว เราปลูกต้นไม้อย่างนี้ได้เลยเหรอ เออ เอาไว้ไหนดี เอาไว้ไหนดี อะไรไหนดี คืออยากสร้างตรงนี้ มันแบบเป็นที่ทำการเล็กๆไปก่อน แล้วในอนาคตข้างหน้าค่อยขยาย ถ้าเราว่าถ้าเกิดแบบสร้างเป็นที่ใหญ่ๆไปเลยเนี่ย มันจะ ขวางทางมากกว่านี้ก่อน เอา เนาะ ติดทั้งโบสถ์ติดทั้งบ้าน ข้างหน้าเนี่ย เอาเป็นเกทฮอลชั้นซ้ายเนี่ยเอาเป็นคลัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วข้างหน้าเป็นเกตฮอลรับแขก ซ้ายมือเป็นคลังเอ้ยขวามือเป็นคลังตรงกลางข้างหลังอ่ะเป็นออฟฟิศ น่าจะหรูหราอลังการอยู่ ถือว่าใช้ได้เสร็จแล้ว ที่เหลือเอาเป็นคลังให้หมดเลย ทีนี้เราก็จะได้แบบเก็บทุกอย่างได้ เรามาเพิ่มประชากรของเรากันดีกว่า มีอาชีพอะไรบ้างอะ ไม่น่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มาดูตอนหน้าว่าเราจะพัฒนาเมืองของเราเนี่ยได้ยังไง แต่ตอนนี้ติดลบแล้วน่ากลัวมาก ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ